มันเป็นก็คืออาการมันแบบมันหายใจไม่อิ่มท้องทำให้เหมือนใจจะขาดอะอย่างนั้นอะมันหายใจแบบนั้นอะ
ค่ะ ค่ะ โรคหอบหืดนี่คุณแม่เป็นมานานยัง
มันก็เป็นมานานนะก็ไม่รู้ตัวหรอกนะว่าเป็นประมาณตี 4เนี่ยรู้สึกว่ามันอึดอัดหายใจไม่ค่อยออกก็เลยโทรบอกหลานเขาเข้ามาแต่ทีนี้เราเข้ามาเขาไม่รู้ตัวว่านี่เราฟุบลงไปแล้วแบบฟุบลงไปแบบไม่รู้สึกตัว ไปโรงพยาบาลหมอก็เลยใส่ท่อใส่อะไรส่ง ถึงตัวจังหวัดเลยอะ
ทานอาหารก็คือต้อง
แต่ถ้าเราใส่ท่อคือเรากินอะไรไม่ได้เลยต้องเอาสายยางใส่ให้อาหารเหลว
ค่ะ
หมอเขาก็บอกว่าโรคนี้มันรักษาไม่หายเขาพูดอย่างนี้
ค่ะ
กระปุกที่2ยังไม่หมดเรารู้สึกว่าเจอฝนเจออะไรหายใจก็ปกติอย่างเงี้ยก็ทำงานได้ปกติ
ค่ะ
อย่างคนแถวนี้เขายังงงเลยเขาบอกไปนอนโรงพยาบาลมากลับมาแป๊บเดียวทำไมทำงานได้ก็มี ก็อยากให้เขาลองดูค่ะก็รู้สึกก็ดีขึ้นก็เย็บผ้าก็เย็บบางทีก็เย็บยันตี 1ก็มีนะบางงานเขาจะเอาก็ไม่เป็นไรก็ไปนอนตื่นเช้ามาก็มาทำได้ปกติก็ไม่เหนื่อยไม่อะไร
อืม ค่ะ อยากให้คุณแม่การันตีหน่อยว่าสมมติว่าให้คะแนนเต็ม10คุณแม่ให้คะแนนบาลานซ์ UCore เท่าไหร่คะ
10ไปเลยค่ะเพราะว่าเริ่มดีขึ้นค่ะ
อา สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์นะคะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษค่ะลูกค้าเคสนี้นะคะเป็นลูกค้าที่เป็นโรคของหอบหืดค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้แนะนำตัวกันอีกทีหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะนี่นางแสวงวงเจริญนะคะอายุ64ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
เย็บผ้าค่ะ
เย็บผ้านะคะตอนนี้ก็ยังทำอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ทำค่ะเนี่ยเย็บเครื่องแบบนี่แหละเครื่องแบบตำรวจเนี่ย
ก็ยังทำอยู่นะคะ
ค่ะทำอยู่ค่ะ
ค่ะโรคหอบหืดนี่คุณแม่เป็นมานานยังคะ
มันก็เป็นมานานนะคะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นขนาดถึงวันน็อกเหมือนงวดที่ปลายปีที่แล้วอ่ะก็ไม่รู้ตัวหรอกนะว่าเป็นเพราะปกติก็ทำงานอยู่ตอนเย็นๆ
ค่ะ
เราก็นอนปกตินี่แหละ
ค่ะ
ประมาณตี 4เนี่ยรู้สึกว่ามันอึดอัดหายใจไม่ค่อยออกอ่ะ
อืม
แต่ก็ยังรู้ตัวอยู่ก็เลยโทรบอกหลานเขาเข้ามาแต่ทีนี้เราเข้ามาเขาไม่รู้ตัวว่านี่เราฟุบลงไปแล้วน็อกเข้าโรงพยาบาลนะก็เลยหามส่งขึ้นรถลงไปพยาบาลเลย
คือเหตุการณ์วันนั้นคือคุณแม่ยังมีสติที่จะโทรหาหลานได้อยู่
มีสติ โทรหาเสร็จแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
จนแต่งตัวเสร็จมานั่งคอยเขา
คืออาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะคุณแม่
มันหายใจไม่เต็มปอดอ่ะ
หายใจไม่เต็มปอด
มันหายใจออกนะแต่เวลาเราหายใจเข้านะมันไม่อิ่มอ่ะไปโรงพยาบาลหมอก็เลยใส่ท่อใส่อะไรส่งถึงตัวจังหวัดเลยอ่ะ
อันนั้นคือเหตุการณ์ที่ร้ายแรงที่สุดหนักที่สุด
หนัก มันจะมี2ครั้งครั้งก่อนน่ะแต่ไม่หนักขนาดนี้แต่ครั้งนี้เนี่ยหนักพอน็อกอยู่นี่เลย
อืม ค่ะ
ไปโรงพยาบาลก็ หมอเขาก็ให้แค่พ่นยาแล้วก็ฉีดยาที่ว่าฆ่าเชื้อหรืออะไรนั่นแหละให้แค่นั้นเองยากินไม่มีถ้านอนก็ใส่ท่อประมาณคืนหนึ่งตื่นเช้ามาประมาณสายๆนะก็เอาท่อออก แล้วก็แข็งแรงปกติ
ตอนที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลต้องสอดท่อเนี่ยคุณแม่อยู่โรงพยาบาล
อยู่เขาให้อยู่โรงพยาบาลนี้ที่ใส่ท่อแต่ก็มีรู้สึกหมอบอกว่าแกไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตัวแกยังรู้สึกเขาว่างี้พอตอนใส่แล้วเราดิ้นไงเขาบอกมาหมอก็บอกว่าแกไม่เป็นไรหรอกเขาว่างี้ก็เลยเอาใส่เสร็จแล้วก็ส่งต่อ
นานเท่าไหร่ ค่ะ
ไปตัวจังหวัด
ตอนนั้นคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ามันเจ็บอ่ะมันเจ็บที่คอนี่แหละรู้สึกว่าเจ็บรู้สึกว่าเจ็บรู้ตัวว่าเจ็บ
ค่ะ
แต่อย่างอื่นนะไม่รู้รู้สึกว่าข้างในรู้สึกว่าเจ็บอ่ะ
ทานอาหารก็คือต้องมา
แต่ถ้าเราใส่ท่อคือเรากินอะไรไม่ได้เลยต้องเอาสายยางใส่ให้อาหารเหลว
ค่ะลูกมีการเป็นห่วงบอกคุณแม่ว่าอะไรบ้างไหมคะ
เขาก็โทรมาถามพอออกจากโรงพยาบาลเสร็จแล้วลูกเขาก็มาหมอเขาก็บอกไม่เป็นไรก็คือเขาบอกมาเป็นโรคนี้มันรักษาไม่หายเขาพูดอย่างนี้
ค่ะ
ก็ได้แต่แค่ยากินไม่มีนะเขาบอกมีแต่ยาพ่น
ค่ะแล้วเรี่ยวแรงของเราอาการที่ตอนที่คุณแม่เป็นเนี่ย
มันเป็นก็คืออาการมันแบบมันหายใจไม่อิ่มท้องทำให้เวลาเราหายใจเข้าอย่างนี้มันไม่ปกติใช่ไหมมันทำให้เราเหมือนใจจะขาดอะอย่างนั้นอะมันหายใจแบบนั้นอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หมอโรงพยาบาลเขาบอกว่าหลอดลมแล้วมันตีบด้วยเขาว่าอย่างนี้มันก็เลยหายใจไม่เต็มเขาว่าอย่างนี้
ค่ะ อืม
หมอก็บอกว่าให้ดูแล ร่างกายให้ดีนะแต่ก็บอกแต่ก่อนมันจะเป็นแต่ก่อนเคยนะมันเป็นแต่มันเป็นแล้วพ่นยามันก็หายก็คือแบบอากาศอย่างนี้แหละ
ค่ะ
อากาศชื้นๆอย่างเงี้ยจะมีอาการเลย
พออากาศเปลี่ยนใช่ไหมคะพอคุณแม่เริ่มทานUCoreก็คือ
ก็ตั้งแต่ที่เริ่มกินแล้วนะกล่องหนึ่งนะรู้สึกว่าฝนตกอย่างนี้มันก็ไม่เป็น
แล้วคุณแม่มารู้จักตัว Balance UCore ได้ยังไงคะ
ดูในโทรศัพท์นี่แหละค่ะเปิดเจอออกจากโรงพยาบาลนี่แหละตอนที่เป็นน็อกที่ออกมาเจออีกก็เลยโทรถามมีเบอร์โทรก็เลยโทรถามก็เลยบอกว่าแค่อย่างงั้นก็ลองดูกล่องหนึ่งก่อนครั้งแรกอ่ะพอหมดไปแล้วก็รู้สึกว่ามันนอนไม่มีอาการแบบอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็เลยโทรสั่งอีกชุดที่2อ่ะที่ว่าได้3กล่องอ่ะแล้วนี่อีกมาอีกชุดที่3เนี่ยที่3กล่องที่ส่งมาตอนหลังเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ คุณแม่ทานไปกี่กระปุกนะคะอาการถึงค่อยๆดีขึ้นที่เราสัมผัสได้เลย
ประมาณกระปุกที่2อ่ะที่สั่งไปแล้วกระปุกหนึ่งมาทานไปหมดแล้วพอมาสั่งอีกรอบ2ทานกระปุกที่ 2กระปุกที่2ยังไม่หมดก็รู้สึกว่าร่างกายเรามันก็รู้สึกว่ามัน
ค่ะ ค่ะ
เจอฝนเจออะไรหายใจก็ปกติอย่างเงี้ยก็ทำงานได้ปกติ
ค่ะ อืมค่ะ
ไปหาหมอหมอเขาก็ถามว่าเป็นไรไหมมีอาการไหมก็บอกไม่มีปกติก็ทำงานได้ทุกอย่างก็บอกเหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยนะก็ทำทุกวันตื่นขึ้นมาก็ปกติทุกอย่างบอกอย่างงี้
อืม เรียกได้ว่าอาการก็คือค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
ค่อยๆดีขึ้น ใช่
นะคะ
แต่คอยดู จากมันปลายปีที่แล้วที่มันน็อกยังคอยรู้ว่าปลายปีนี้มันจะเป็นไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> ก็อยากรู้
อา
ก็เลยบอกว่าก็เลยว่าเห็นมันดีขึ้นก็เลยสั่งต่อมาเรื่อยๆ
อืมแล้วทำไมคุณแม่ถึงพอหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลคุณแม่เลยตัดสินใจเอาตัวนี้เนี่ยแหละสั่งตัวนี้เนี่ยเลย
ก็ลองดูเปิดเห็นที่ว่ามีอะไรที่มาถึงที่แบบนี้แหละที่อยู่บุรีรัมย์ ที่เปิดใน
อ๋อมีคนที่มีอาการเดียวกัน
นี่เจอ เขาบอกเขาเป็นมาตั้ง20 ปีเขายังดีขึ้นแล้วว่างี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประมาณนั้นแล้วก็เลยอยากลองดูว่างี้
อืม
ถ้ามันดีขึ้นเราก็จะทานไปเรื่อยๆพอเราเกิดอายุเราแก่ไปกว่านี้เกิดไม่มีแรงสู้เกิดเป็นหนักๆเราจะไหวเลยเราคิดอย่างนี้ก็เลยลองดู
อืม อืม
ก็เลยลองดูก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น
แล้วคุณแม่มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่อยู่ทางบ้านที่ดูอยู่แล้วมีอาการเป็นหอบหืดเหมือนคุณแม่บ้างคะ
ก็อยากให้เขาลองดูค่ะถ้าคนเริ่มแรกอาจจะหายไวหน่อยนะคนนานมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยอย่างเงี้ยก็ทำงานทำอะไรก็ปกติก็รู้สึกก็ดีขึ้นก็เย็บผ้าก็เย็บบางทีก็เย็บยันตีหนึ่งก็มีนะบางงานเขาจะเอาอ่ะ
อืม ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรก็ไปนอนตื่นเช้ามาก็มาทำได้ปกติก็ไม่เหนื่อยไม่อะไร
ค่ะ ให้เขาเปิดใจที่จะลองทานดู
ค่ะแต่เป็นสมุนไพรล้วนๆใช่ไหมคะตัวนี้
ใช่ค่ะ
ไม่มีนี่แหละถึงกล้าแต่ก่อนกลัวแบบกลัวกินนานๆไปกลัวจะนี่อย่างงั้นก็เลยก็กลัวก็เลยถามว่าสมุนไพรจริงหรือเปล่าไอ้เนี่ยที่เขารับเขาบอกจริงสมุนไพรหมดเลยเขาบอกงี้ก็เลยลองไง
อืม แต่คุณแม่รับประกันว่าอาการดีขึ้นจริงๆ
ดีรู้สึกว่าตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลก็ยังไม่มีอาการยันเดี๋ยวนี้ ไปหาหมอ2 ครั้งแล้วหมอเขานัดไงแล้วก็ต้องไปใช่ไหมหมอก็บอกต้องไปตามเขาก็ตรวจร่างกายเขาบอกเหนื่อยไหมแล้วก็บอกไม่เหนื่อยเขาก็ให้แค่ยาพ่นมาแต่ไอตัวฉุกเฉินที่เกิดเราเป็นเขาให้พ่นนะแต่เขาให้มายังไม่ได้พ่นเลย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เพราะมันไม่มีอาการนะ
อืมยังไม่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้
ยังไม่ได้แกะเลยในกล่องอะบางทีไปก็กลัวจะหมดอายุก็เอาไปคืนเขา
อา ค่ะ อยากให้คุณแม่การันตีหน่อยว่าสมมุติว่าให้คะแนนเต็ม10คุณแม่ให้คะแนน Balance UCore เท่าไรคะ
10ไปเลยค่ะเพราะว่าเริ่มมาดีขึ้นค่ะ
อา ดีมากเลยนะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่า Balance UCore นะคะเป็นสารสกัดนะคะจากสมุนไพรเข้มข้น 13ชนิดนะคะแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นทางออกให้กับคนที่มีอาการหอบหืดแบบคุณแม่นะคะวันนี้นะคะทาง
ค่ะ ค่ะ เออ เออ อืม อืม อืม
Balance UCore จากบริษัท Balance Brand นะคะต้องขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่ไว้วางใจให้
ค่ะ
Balance UCore ดูแลคุณแม่นะคะ
อา ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ อยากจะฝากอีกหนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะวันนี้นะคะชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเคสหน้าชิวจะไปที่ไหนนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะวันนี้ชิวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค
แล้วหมดเดี๋ยวก็โทรสั่งใหม่เพราะมีเบอร์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้ อย่าลืมว่าวันนี้ชิวอันนี้มอบอันนี้ให้คุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ถ้าดีขึ้นยังไงเดี๋ยวจะโทรบอกเรื่อยๆล่ะค่ะค่ะ
ได้ค่ะแต่โทรมาถามอาการคุณแม่เรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะเพราะมีเบอร์อยู่ไงพอวันนั้นใกล้จะหมดเหลือประมาณ2 เม็ดนี่แหละก็โทรเขาก็บอกคอยนะประมาณ2-3
ค่ะ
วันพอ2 วันเสร็จมาแล้ว
อื
ก็เลย
ม
พอได้รับปุ๊บประมาณเย็นๆนี่แหละเขาบอกได้รับของหรือยังคะเขาว่าอย่างเงี้ยเขาบอกได้รับแล้วค่ะ
อืม
แต่ตอนช่วงที่เป็นตอนนั้นก็คือแบบยังทำงานได้ปกติไหม
อืม
ก็ทำค่ะทำ
อ๋อ
อืม
ทำ
ตอนที่คุณแม่เป็นคุณแม่ก็ยังทำเหรอ
ออกจากโรงพยาบาลมาได้เจ้าของไอ้ที่ผ้าเขาก็บอกว่าให้หยุดพักก่อนแล้วก็บอกไม่รู้หยุดทำไมแล้วก็ไม่เป็นไรก็เย็บแต่ก็ไม่ได้เร่งแบบเย็บเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืม
ถ้ายังไงค่ะจะเป็นยังไงทั้งหมดก็จะสั่งใหม่ค่ะกินจนกว่าจะ
อ๋อค่ะ
ปกติ
ตอนนี้ก็คือคุณหมอก็นัดเรื่อยๆใช่ไหม
นัด3 เดือน ถ้าเราดีขึ้นเขาก็จะลดยาพ่นน่ะลงตัวฉุกเฉินนั่นคือเขาให้มาตั้งแต่งวดก่อนกับยันงวดนี้ยังไม่ได้ใช้เลย ก็เอาไปคืนเขาแล้วพอเราไม่ได้แกะเลยมันกล่องยังเต็มอยู่เลยไม่ได้แกะพอเราไม่ได้มีอะไรเราก็ไม่พ่นตัวนั้นไง
อ๋อ ค่ะ
คือเราแค่พ่นตามคำสั่งหมอเฉยๆใช่ไหม
อ๋อใช่หมอเพราะว่าเขาจะเดี๋ยวเกิดเราเป็นมาเดี๋ยวไปหาเขาแล้วบอกนัดทำไมไม่มาอย่างนี้เขาจะดุ
อ่าพ่นเช้าเย็น
อืม
อีกแล้วก็เลยไปตามไปเขาก็ตรวจร่างกายธรรมดาเขาก็ถามว่าเป็นยังไงยังไงแล้วก็บอกอาการเขาก็บอกว่าดีขึ้นนะเขาบอกไอ้อย่างปรับตัวดีขึ้นนะเขาบอกพยายามทำให้ร่างกาย ให้นี่ให้มีภูมิมาเยอะๆเขาก็ว่าอย่างเงี้ย
แสดงว่าคุณแม่ต้องแบบดูเยอะคุณแม่ถึงแบบเปิดใจใช่ไหม
พอดีนั่งๆอย่างนี้เพลินๆก็กดดูแล้วก็เจอพอดีก็เลยตัดสินใจสั่งเลยแต่ก็บอกลองก่อนแค่กล่องเดียวใช่ไหมนั่นแหละลองก่อนก็บอกไม่เป็นไรค่ะลองก่อนก็ได้เขาว่าอย่างเงี้ยที่ผู้หญิงที่รับนะ
อืม ค่ะตอนแรกคุณแม่คิดว่าราคามันสูงมากไหม
ตอนเรามา ถ้าเป็นสมุนไพรจริงๆมันก็ต้องประมาณนี้คิดในใจนะเพราะว่าเคยถ้าจะเป็นยาแผนปัจจุบันก็จะไม่แพงใช่ไหมแต่มันมีพวกไอ้นี้ด้วยแต่ทีนี้ถ้าเป็นตัวนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าสมุนไพรมันแพงอยู่แล้ว
ค่ะ แต่คุณแม่ดูสดใสแข็งแรงมากเลยนะ
ก็เลยหยุด ก็ทำ
ดู ไม่เป็นอะไรแล้วดูสดใสอ่ะดูแข็งแรง
<laughs> ยังคนแถวนี้เขายังงงเลยเขาบอกไปนอนโรงพยาบาลมากลับมาแป๊บเดียวทำไมทำงานได้เขาบอกแล้วก็บอกว่าเราไม่เป็นไรแล้วก็ปกตินะไข้มันก็ไม่มี
ค่ะ
โรงพยาบาลเขาตรวจเขาบอกไม่มีไข้ไม่มีอะไร เวลาเป็นไข้ไม่ค่อยมีหรอกมันก็เป็นแบบ ไม่มีบอกเราเลิกแรกเลยนะ
อ่า
เราไปนอนแล้วตื่นขึ้นมา
มันไม่แจ้งเตือนก่อนหรอกครับ
มันเป็น ไม่มีเลย
อยู่ดีๆก็ไป
นั่นแหละ
อืม
เลย
นั่นแหละดูดีๆก็รู้สึกเรานี่ปุ๊บพอเรายังรู้สึกตัวเลยก็เลยโทรบอกหลานไง
ค่ะ
บอกว่าพาลงไปโรงพยาบาลหน่อยอย่างเงี้ยเราก็แต่งตัวมานั่งคอยเขาอยู่ข้างนอกไงแบบฟุบลงไปแบบไม่รู้สึกตัวแบบนั้นน่ะ
ล้ม
อืม
แต่ก็เราก็หายใจอยู่แต่เราไม่รู้สึกใน
หมดสติแล้ว
ค่ะ
นั่นแหละเขาก็เอารีบเอารถไปโรงพยาบาลเลย
นานเท่าไหร่ที่ออกมาจากโรงพยาบาลถึงมาทาน UCore
ถึงทาน UCore
ประมาณเกือบ2 อาทิตย์ได้มั้ง
2 อาทิตย์ถึงสั่งทาน
อืม
ค่ะประมาณนั่นแหละตัดสินใจอยู่ตั้งนานเหมือนกันแหละว่าจะทานดีหรือไม่ดีเนาะอย่างเงี้ยก็ทดลอง
อืม
ทำไม
ดีก็เลยสั่งต่อมาในที่นี้เขาบอกว่ามันมีนะเขาบอกอะไร2 แถม 1เขาว่าอย่างเงี้ย
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็เขาจะให้ตัวอะไรมาอีกที่มันเป็นคิ้ว ไอ้ที่เป็น
เป็นซอง
ไฟเบอร์เป็นซองอะล่ะ
ค่ะ
อู้อร่อยมากเลย <laughs>
อันนั้นแม่ทานไปแล้วเนาะ
ทานไปแล้วค่ะ
ถ่ายขับถ่ายดีใช่ไหม
ละลายน้ำนั่งอยู่หูอร่อยมากเลยว่าจะเอาน้ำแข็งใส่อุ้ยไม่เอาแล้วเว้ยว่าอย่างเงี้ย
โอ้ย
มัน
เจ้าของบริษัท
ใส่น้ำแข็ง
เออนะ
ยิ้มเลย
ยิ่งอร่อยนะครับแม่ใส่น้ำแข็งยิ่งอร่อยเย็น
มันเราชอบรสนี้อยู่แล้วไงมันออกเปรี้ยวๆหน่อยๆไง
อ๋อชอบอยู่แล้ว
แม่แม่
นะ
รถน้ำ
สามารถผสมกับน้ำเย็นได้
นั่นแหละผสมกับน้ำเย็นแหละวันนั้นอ่ะคนแล้วนั่งสดอุ้ยอร่อยเว้ย
อร่อยเลย
แล้ว
เสียอย่างเดียวบอกว่า
ถ่ายดีไหมแม่ตอนเช้า
ก็ถ่ายปกติอยู่ทุกวันนะคะเช้ามาตื่นขึ้นก็สักพักหนึ่งก็แล้วล่ะ
ครับ
ระบบถ่ายดี
เขาแข็งแรงขึ้น
แม่แต่ผมเห็นแม่แบบหายแล้วแต่แม่ก็ยังสั่งเรื่อยๆทำไมอะครับแม่
นี่เหรอ
ใช่ใช่
ก็อยากให้มันหายขาด
โอ้ยอ๋ออยากให้มันหายขาดไปเลยใช่ไหมโอ้
ค่ะค่ะค่ะ <laughs> อยากให้มันหายขาดไปเลยไม่อยากหยุดนะ
ไม่อยากแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วแบบหายใจไม่เต็มปอดเหมือนวันนั้นเนาะ
ค่ะค่ะก็ถึงว่าจะกินเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
ครับ
แต่ถ้าหมดก็สั่งต่อกินเรื่อยๆจนกว่าแบบตัวเราจะ ไม่มีอาการอ่ะ
อืม
ถ้ามันไม่เป็นมากก็ นานๆจะสั่งทีกินพุ่มกันไว้อย่างเงี้ย